สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่องโด Channel นะครับ คลิปนี้นะครับจะมารีวิวการ์ดสาวน้อยป๋องแป้งนะครับผม skill ที่ 1 ของสาวน้อยป๋องแป้งนะ เมื่ออัปเกรด landmark หรือตก landmark ของตัวเองนะครับ มีโอกาสนะครับ 90 เปอร์นะครับ จะดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลัง 4 ช่องมาตกนะครับ แล้วก็มีโอกาสนะครับ 40 เปอร์นะ จะสลายป้องกันของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม skill ที่2นะครับ เมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มีโอกาส 33% นะครับ จะยกเว้นค่าผ่านทาง หลังจากนั้นก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน landmark ของฝ่ายตรงข้ามมาเป็นของเรา 2 turn นะครับ แล้วก็มีนะครับโอกาส 80 เปอร์นะครับ จะตัดนางฟ้าเมื่อฝ่ายตรงข้ามใช้การ์ดนางฟ้านะครับ 2 ครั้งนะครับผมใช้ได้แค่2ครั้งนะ ส่วน buff นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ ตกพื้นที่ของฉันหรือ พื้นที่ของทีมนะครับ มีโอกาสนะครับ 60 เปอร์ค่าผ่านทางจะคูณ 4 นะครับ ยังไม่หมดนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันเนี่ย มีโอกาสนะครับ 50 เปอร์จะขังคุกนะครับ ไม่ว่าจะตก landmark พื้นที่ธรรมดาหรือเกาะนะครับ ก็จะมีโอกาสขังคุกนะครับผม เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับ หมวกกำแพงเหล็กนะครับ แบนยานนะครับ โดนก๊อปปี้ราชาบริจาค แล้วก็ลูกบอลทองในตำนานนะครับ วัตถุดิบนะครับที่จะใช้อัพการ์ดนี้นะครับ ก็หาได้จาก ภารกิจนะครับ ภารกิจหลังจากที่เรารับการ์ดมานะครับ ก็จะมีภารกิจให้นะ เล่นวันละ1ตาก็จะได้นะครับ วัตถุดิบ แบบสุ่มนะครับ มี A มี A บวก แล้วก็ S นะครับผม ที่ร้านลูกอมดาวก็มีขายเช่นกันนะครับ ซื้อได้วันละครั้งนะครับ โดยใช้ 100 ลูกอมดาวซื้อนะ แต่ถ้าใครรีบนะครับ ก็สามารถใช้ 300 ลูกอมดาวซื้อได้นะครับ ซื้อได้ไม่อั้นนะครับ ผมก็ซื้อจากตรงนี้แหละนะครับ เพื่อมาอัพจนเต็มนะ ไปเราลองไปเล่นกันนะครับ ดูซิว่ามันจะ เป็นยังไงนะไอ้การ์ดเนี่ย สาวน้อยป๋องแป้งเนี่ย มันจะ work หรือเปล่านะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา เจอกับบีฮยองรันนะครับผม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นเป็นคนที่สองโอ้โห พี่บี้นะครับ พี่บี้ไม่ใส่หมวกป้องกันมาครับ ใส่หมวกสงกรานต์มาแทนนะครับ
Double
แต่เราอะ
4
ใส่หมวกป้องกันมานะ ไม่ได้ใส่หมวกสงกรานต์มา เอาแล้ว เอาแล้ว ยังไม่ติดนะครับ
10
แผ่นมุมยังไม่ติดนะ แผ่นมุมติดนะครับแผ่นมุมติด
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปไหนเอ่ย ไปไหนเอ่ย เอาหลุมดำไปวางที่เกาะล้างนะครับ แล้วก็ไปลง
ตาฉันแล้ว
เกาะล้าง <laughs> แล้วก็วาร์ปนะครับ อ้าว ไม่มีอะไร เอาไปงั้นแหละ แผ่นยานติดให้หน่อยลูกแผ่นยานติดให้หน่อย สวยงาม มาแผ่นยานติดนะครับ ดูดเข้าไปก่อนทีนึง ดูดเข้านะครับ ขังคุกไหมเนี่ย50 เปอร์ยึดเมืองแพงไปก่อน มับ โอ้โห ไม่ขังคุกนะครับไม่ขังคุก
3
เวรกรรม ไม่ขังคุกซะงั้น
สามารถยกแถวได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ 2
เบิ้ล2ได้ด้วยนะครับ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย
7
ถอย7ไปจ้า แผ่นมุมติดไหมแผ่นมุมติดนะครับแผ่นมุมติด
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาหลุมดำวางไว้ ไปไหนเอ่ย ยกนะครับไปยกเราแหม
เอฟเฟกต์พิเศษแสดงผล
ใจทำด้วยอะไรเนี่ย
6 ตาฉันแล้ว
เรา ทำไงจะออกไปได้เนี่ยเราต้องลุ้นบอลทองออกนะครับ
4
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถอย5ไป
5
แผ่นติดไม่เอ่ย แผ่นติด งั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไร ไปไหนดีนะ มางี้แหละปั๊บ ฟรีแล้วกลับคืนมาแล้วนะ
2
ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยพี่บี้ ยังไม่ติดนะครับแผ่นมุมไม่ติดนะเบิ้ล2นะครับเบิ้ล2เฮ้ย ใจเย็นพวกโอ้ย พวกจะชิงจบวิกแล้ว เบิ้ลทีนึงนอนคุกไปนอนคุกไป
12
ออกก็ชิบหายแล้ว
7
อุ้ยถอย7นะครับถ้าถอย9นี่เรียบร้อยเลยเราโชคดีนะถอยออกแค่7นะครับ ยังให้โอกาสเราอยู่ยังให้โอกาสเราอยู่
เอฟเฟกต์พิเศษแสดงแล้ว
แม่ ยกเรารัวๆเลยนะ
8
<laughs> ยังไงวะเนี่ย
หลบหนีออกจากโบราณสถานที่หักพัง
โดดสองครั้งลูก โดดไปก่อนโดดไปก่อน โดดไปก่อน
หลบหนีสำเร็จ เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราไปที่เดียวกับพี่บี้แล้วกันปั๊บ
เลือกฟังก์ชันพิเศษเลือกแถวที่จะยก
แล้วก็ยกแถวขึ้น ถ้าเขาทอยลงแลนด์มาร์คไม่ได้อะเขาก็จะอยู่บนนี่ไง
เอฟเฟกต์พิเศษแสดงผล
อย่างน้อยเขาก็น่าจะทอย ยากอยู่นะ เบิ้ล
8
8ไปนะครับเบิ้ล8ไป ถอย4ไปทีนึงอ้าวยึดเมืองแพงหน่อยลูกยึดเมืองแพงหน่อย
แล้ว
ยึดเมืองแพงหน่อยโอ้โหไม่ยึดเลยอ่ะ ทำไงเราจะเบิ้ล2ได้ปะเนี่ย เบิ้ล2ได้นะครับเบิ้ล2ได้เบิ้ล2ขั้นไปก่อน
ตาฉันแล้ว
ทำไงดีวะเนี่ยอยากจะไปตัดเมืองอ่ะ โอ้ ถอยแปดละ โดดนะลูกโอ้โหแปนไม่โดดนะครับแปนไม่โดด เบิ้ล2ครับเบิ้ล2ตัดเมืองเราได้ไหมเนี่ยมับครับอ้าวโดนขังกงนะครับขังกง50 เปอร์นะ เดี๋ยว โอ้เราไปตัดเมืองไม่เราไม่ได้ไปตัดเมืองนะโดดนะครับโดดบอลทองกลับเมืองหน่อยลูก บอลทองไม่กลับเมืองครับบอลทองไม่กลับเมือง คูณ4ติดไหมเนี่ยอ้าวคูณ4ติดนะครับคูณ4 ติด
เจ๋งอ่ะ
โอ้เสียดายบอลทองไม่กลับเมืองแล้วเราดันไม่ไปตัดเมืองด้วยนะ
10
ถอย10มานะครับถอย10มา แป้นมุมติดนะครับแป้นมุมติด เอาหลุมดำวาง มันจะไปยกเราแน่เลยอะ ยกเรานะครับยกเรา
เอฟเฟกต์พิเศษแสดงผล
เอา ทำ <laughs> ไงดีวะเนี่ย12ลูก12ลุ้นบอลทองเท่านั้นน่ะ
12
ถ้าบอลทองออกนะเราก็จะออกไปได้นะครับบอลทองออกไปได้ไหมเนี่ย บอลทองออกนะครับบอลทองออก เฮ้ย มาตรงนี้แหละปั๊บ แล้วดูก็ไปก่อนทีนึง ขังกงไหมเนี่ยยึดเมืองแพงไปก่อนนะครับยึดเมืองแพงไปก่อน มับเข้าไปขังกงเข้าไปนะครับขังกงเข้าไปแล้ว
Double 2
เราชิงจบก่อนเลยไหม
ตาฉันแล้ว
ไปกันตรงนั้นก่อน
11
สวยงามสวยงาม ปั๊บบอลทองไหมเนี่ย บอลทองออกครับบอลทองออกนะ บอลทองออกปั๊บ มาแถวนี้แหละ เผื่อเขาไม่ยกเรา โดดนะครับโดดนะ ดูก็ไปก่อนทีนึง อุ้ยคูณ4ติดนะครับกูไปแล้ว อ้าวพี่บี้ เอาหลุมวางไว้ไหนเนี่ย เอาหลุมดำวางไว้นู่นนะครับ ตรง12อ่ะแล้วก็ทอย12ไปนะ
12
มุดไหมเนี่ย มุดนะครับมุดนะ เหาะเหินเดินอากาศนะครับเหาะเหินเดินอากาศ คือตอนนี้เราสร้างแลนขั้นเกือบหมดแล้วนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วถ้าเขาไปตกแลนด์มาร์คของเราอ่ะหรือไปตกเมืองของเราเนี่ยก็จะมีโอกาสโดนขังกง เขาก็น่าจะป้ายสีลำบากนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขายกเราไปแล้วนะ
5
อย่างโหดเลยนะเนี่ย <laughs>
ตาฉันแล้ว
เรา
7
บอลทองกับเมืองหน่อยลูก บอลทองกับเมืองหน่อยบอลทองกับเมืองนะครับบอลทองกับเมืองเดี๋ยวเราไป ตรงนี้ปั๊บไปสร้างแลนครับไปสร้างแลน แล้วก็ดูดเข้าไป
สร้างแลนด์มาร์ค
ขังกงไหมเนี่ย ยึดนะครับโอ้ อ้าว เวรกรรมเลย เรายึดเมืองเข้าไปนะครับ พอยึดเมืองปั๊บหมวกสงกรานต์เขาขังนะครับ อ้าว บี้พี่บี้
Double
ถอยสีนะครับป้ายสีติดแน่เลย
4 ยอด
อ้าว <laughs> ป้ายสีไม่ติดนะครับโอ้ยพลังอวย
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
พลังอวยนี่นะพลังอวยการ์ดบัฟนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับการรีวิวการ์ด สาวน้อยป๋องแป้งนะก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะอัพให้เต็มแล้วก็เอามาเล่นกันนะผมว่ามันเล่นสนุกอยู่นะครับการ์ดนี้นะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย